และตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะทุกคน ซึ่ง เรา จะเล่นกับ นะฮะเล่นห้องไหนดี ห้องนี้ก่อน โอเคมีสีขาวแล้วเราจะเลือกสีนี้ทันโอเคทันด้วย ทันด้วยทุกคนทัน เอาหมวกไหนดีครับเนี่ย เอาหมวกนี้ดีกว่า มาทุกคนเราจะมาเล่น Among Us กันเลย เอ้ยไม่ใช่หลังจากไม่ได้เล่นมานานนะครับ โอเคไหมขอผมเสียเพราะมันจะมีเสียงเครดิตไว้ แต่ผมก็แก้ได้ผมอาจจะเล่นไหมครับแบบนี้ได้นะ ผมสามารถปิดไอ้นั่นได้ละเจออะไรสักที่ ดูสิผมจะได้เป็น impostor ไหม โอ้ คือผมจะถือว่าคนที่ดูปกติที่สุดก็ มันก็จะ เหมือนไป มีคนเข้าเยอะจังเลยอ่ะ เอ็ดด้วย 10แล้ว ครบยัง ครบยังเนี่ยไม่รู้หรอกเจ้าของห้องเดินทาง ครบยังวะ ครบยังไหมเนี่ยครบไม่ครบเว้ย โอ้ไม่ตก เมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนี่ย ยังไม่ครบกันเลยเหรอ เร็ว เร็วไปได้แล้ว นะดูซิว่าใครว่าผมจะเป็น crewmate impostor เดี๋ยวผมว่าผมเป็น crewmate แน่นอน ใช่ผม เฮ้ย impostor 3 คน มันมี3 คนที่น่าสงสัยอ่ะ นั่นคือสีชมพูสีชมพู monster ห้องไฟผมหลีกเลี่ยงอ่ะ ไปดู task ของเราดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยสีเขียว สีเขียวสีเขียว ทำ task ก่อนทำ task เฮ้ยสีเขียว สีดำตายทุกคน สีดำกับสีน้ำตาลตาย ดูเหมือนมันจะพิมพ์ไม่ได้ หรือ what แล้วมันจะพิมพ์ว่า who ยังไงวะ who who โหวตใคร ผมว่าผมโหวตนี่ดีกว่าผมโหวตสีเขียวสีเขียวดูน่าสงสัย คนนี้ก็โหวตใส่เลข3ดูก่อนนะ เอ๊ะมีคนโหวตได้2คนเองเหรอ โอ้มีคนโหวตสีน้ำเงิน เยอะเกินเยอะเยอะ ไปสีน้ำเงิน ผมไม่เข้าใจว่าชอบวัดอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะผมไม่เข้าใจ ไม่ทำ quest เหรอ โอเค ผมหัวแบบ สีเหลืองจะกดทำไมเนี่ย เฮ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์นะทุกคน ตี ไม่ต้องได้ยินไม่ต้องได้ยินนะทุกคน ดีนะ ผมมันยังไม่ถึงเวลาโหวตเลย ผมจะ โหวตสิ โหวต ผมว่าผมจะโหวตสีเขียวเหมือนเดิมดีกว่า ว่าสีเขียวมันดูน่าสงสัยแบบแปลกๆ เออ อะไรวะ งง มีคนโหวตสอง โอ้สีเหลือง สีเหลืองหรือเปล่า โหวตแบบไม่ได้ทำทาร์กเลยนะ โหวต ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน What the เมนบอย โอ้ยมันมากดเลยตอนนี้เนี่ยสีเหลืองเริ่มน่าสงสัยแล้ว มันกดแบบยื้อเวลา กดแบบยื้อเวลาด้วย โหวต โหวต เราจะโหวตสีเหลืองอะฮะ สีเหลืองเป็นหมายเลข3อีสีเหลืองอีเหลือง เหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย เราโหวตเหลืองอ๋อย ดูสิ เหลืองอ๋อย คาดว่าเหลืองอ๋อยเป็น impostor ที่มันน่าจะยื้อเวลาให้เกมยาวขึ้นแฮะ ที่ไม่มีลุยตองที น่าจะยื้อเวลาให้ยาวขึ้นนะ รอก่อน เสียงผมอาจจะแบบ มัน มีอารมณ์แบบ สวัสดีครับตอนผมโซล่ากับเรแดสนะฮะ แม่จ้ะ ก็เข้าใจด้วยโปรดเข้าใจด้วยนะฮะ มันก็ใจ นะ โอเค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 คือวันนี้ผมหนี Discord มาครับมาไม่ใช่สิ มาเล่น Among Us ไม่รู้เหมือนกัน ผมบอกว่าผมจะทำ Among Us ใช่ อะไรวะ คือทำไมมันพิมพ์ได้วะ งง What the fuck 10 9 8 7โอ้โห ดูสีเหลืองดิ มีคนโหวตเยอะเป็นพิเศษ เขาจะ leave เกมด้วย ดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ใช่ impostor เรามีกันต้อง หลายคนไหม มีกันต้องหลายคนเนี่ย ต้องมีแค่คนนึงอ่ะเป็น impostor 3คนอ่ะ สมมตินะ ผมว่าพอมันเหลือ3คนมันน่าจะโหวตผมคนเดียว เดี๋ยวพวกมันก็ชนะ เฮ้ยเฮ้ยเวท ที่มีอันตราย ฮะเป็นสายไฟตรงด้วย โอเค X Y Z ดูแอดมิน ห้องแอดมิน เฮ้ย คนวับไปมา อ้าวอี3ตัวนี้โอ้ยสีแดงมัน ไม่ ผมคิดผิดนะ ผมคิดผิดเดี๋ยวผมจะไปเล่นใหม่ก่อน เปลี่ยนหมวกดีกว่า เอาหมวกเชอรี่ไหม หมวกอะไรดี เอาหมวกนี่ดีกว่าเป็นหมวก หมวก อันนี้ อันนี้ แล้วสีเขียวมันจะมาใกล้ชิดผมเลยขนาดนั้นน่ะ อ๋อ ว่าแล้ว นี่มันเพื่อน โอเค เพื่อนใน Discord เข้ามาด้วยเหรอ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ Royal Home Royal ฮะ มันไม่ใช่ Royal Dark เหรอ What the fuck คือวันนี้ผมเล่นเข้ามาเล่นในดิส คือเหมือนเพื่อนผมเข้ามาในดิสไม่ใช่ดิออกจากดิสมั้ง เข้ามาในดิสวะ สีชมพูอดไปเลย ผมอดเลย แนวสีชมพูยื่นมา เอ้ยจะอ่ะฮะได้ เอา ไม่เอาดอกไม้หรอกเอาเป็นลูกโป่งดีไหม ไม่เอาดีกว่ามันดูน่าสงสัยเอาเป็นหมวกฟลามิงโก้ไหม เอาเป็นหมวกฟลามิงโก้แล้วกัน นะเราได้ว่าผมจะได้เป็น impostor ไหม สุดท้ายผมก็ได้เป็น crewmate อะฮะ เดี๋ยวผมสังเกตการก่อนนะฮะทุกคน ผมจะสังเกตการไว้ให้ดี สีขาวก็ report เพื่อ ฉันว่านายเป็น impostor แน่ๆเลย ยา ยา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  ฮ่าอยู่ เฮ้ย ทุกคน ผมใครว่า ใครเป็น impostor ผมว่าสีขาวแหละ ผมโหวต5มีใครโหวต5ไหม ไม่มีฮะ ไม่มีใครโหวต5เลย The English ผมพิมพ์ไม่ได้ครับทุกคน ผมจะพิมพ์ไม่ได้ ผมจะพิมพ์ไม่ได้ ไม่ได้ ชื่อว่าอะไรวะ โหวตใครอ่ะ อ๋อผมโหวตไปแล้ว นึกว่าโหวตไม่ได้ แต่ผมเป็น impostor ผมจะโน้มน้าว ให้ทุก แนบเนียน โอ้ย ว่างเว้ย วอตมันมีแบบให้เราด้วยมันมีแบบให้เราดูด้วย คือวันนี้ผมอาจจะเป็นเรื่องเรียน ดูสิ ใครเป็นอิม มันติดลิขสิทธิ์นะทุกคนมันติดลิขสิทธิ์นะทุกคนระวังระวังทีวีฮะทีวีทำให้ผมอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ฮะทุกคนอย่าเดี๋ยวผมจะเอาเสียงกบไว้นะอย่านะฮะทุกคนอย่าเด็ดขาดอย่า อู้มีคนตะวันวัวสีเขียวอะ สีเขียวไม่โดนออกโหวต skip หรอวะ skip เหรอเกลียดโหมด impostor 3คนมากเลย มันจับยาก เฮ้ยผมก็มี อะไร เย้ นี่อ้าวมาแล้วครับทุกคน เย้ ทุกคนครับผมมีสแกนนะผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับทุกคน ครับผมเป็นคนที่มีหลักฐานการสแกนอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ในห้องอันนี้แล้วกันนะผมจะอยู่ค่อยๆอยู่ในห้องนี้ ค่อยๆทำ quest ตรงนี้เดี๋ยวพอไอ้ทักขึ้น ทักไม่ขึ้นว่ะ ไป quest ดีกว่า เมนบอร์เมนเบอร์เมนเบอร์ คือผมมีหลักฐานนะก็คือไอ้เต้าสีฟ้าที่มาสแกนแล้วผมก็มีหลักฐานเหมือนกันนะเพราะไอ้เต้าสีฟ้ามัน ผมก็สแกนแล้ว ขอบใจมากเลยเพื่อน ขอบใจประตูอัตโนมัติจริงๆเลย โอเค เราทำ quest จากห้อง main เบนแล้ว เราก็จะไปทำตรงห้องนี้ ตรงห้องนี้ตรงนี้ ต่อสายไฟ ต่อ อึด สีน้ำเงินดูน่าสงสัยนะ แต่เราอะมั่นใจแล้วว่าสีฟ้าไม่เป็นผู้แบบ ไม่เป็น อีเขียว ว่าแล้ว ต้องเขียว แน่ๆเลย Royal Home Exitato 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 โอ้ย ช่วยด้วยนะ ผมจะได้เป็น impostor หรือ crewmate ไปดูกันก่อนเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 นี่ Royal Home ถ้าเป็นเพื่อนผมต้องเป็น Royal Dark สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อ่ะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ ให้ไอ้พวกที่ มัน จะโอเค กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เออ